ยินบอกกันเราออกมาบอกแล้ว
มื้อนี้จนส่งขาด
ยินอยู่ว่ากันเรามาหาเจ้าบอกไว้แว่ลุงเฒ่านี่เด้อเราก็สิขึ้นมานี่เลย
คนที่เขาไปสีดเอง
ฉีดล่ะ เขาเมื่อฉีดออกมาล่ะ
บอกว่าพื้นมืออื่นคันคือเราเจ้าว่าคือว่าเราสิออกมา
โอ้ยเราสิไปสีดสั่นไว้อยู่แต่
เออเออเออ
เจ้าเว้าเจ้าบอกเพิ่นว่าสิออกมาให้
บ่
เข้าใจอยู่บ่อนข่อยเว้ายายเล็กแล้วใช่ก็ยายเรามานั่ง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เพิ่นเอาร้อยแปดสิบห้ากะยา
บรรยากาศชีวิตบ้านๆพี่น้องครับ
เพิ่นว่าเออเขาบ่ว่า
ตามท้องไร่ท้องนามาฟังผู้เฒ่าคุยกันพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังดอก คลิปคลิปนี้
เว้าเรื่องฉีดยาฉีดลวดนี่ละเอากำลังเออ
คลิปคลิปนี้ก็ เนาะคลิปคลิปนี้มาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆอยู่ตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนา
เออ
นี่มันมาไข่ผีค่ะ
ยามแลงยามง่ายพี่น้องครับเนี่ย
เออกำลังเห็น
มันไข่อยู่ผี
โอ้ได้หยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ
แนวอยู่แนวกิน โอ้ย เพิ่นแกงอีหยังล่ะแกงไก่
นี่หยังคือสดคือได้สดหยังล่ะเนี่ย
กินน้ำฮ้อน
สดน้ำฮ้อน
เดี๋ยวกาแฟขอได้
โอ้อันน้ำ
พัดมีบาง
รถ
บ่
อย่างกินน้ำอุ่น
ขอได้กิน
ต้ม
ช่วงเดียวจะยังมือสั่ง
ต้มหน่อไม้เนาะ
ต้มน้ำไม้เดี๋ยวไปกิน
เพราะว่าคน
ต้มหน่อไม้
กับแจ่ว
ตำแจ่วเนาะแจ่วหยังล่ะมื้อนี้
กับแจว
ต้องนอนบ่
คืน
ตำบัก
อยากหลับ
พุ่นละ
หุ่ง
บ่ละจำแจ่วเอา
โอ้
ตำแจวเอาบ่
ขึ้นกัน
อืมตำแจ่วเอาเนาะแจ่วพริก
เออตำแจวเอาเออ
แจ่วพริกดิบ
เจ้าจะนำปลาแดกจำ
แม่น
ตุ้มไก่
อืม
เด่นเด่นเนี่ยตีน้ำไม้ครับ
เฮาบ่
คลิปคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศ
ต้มอันนี้แหละไก่ พี่ๆนี่แหละยาย
ชีวิตบ้านๆ
บ่เฮ็ดเด้อ
ท้องไร่ท้องนาของเฮาพี่น้องครับคลิปคลิปนี้
บ่เฮ็ด
จังได๋ยายแล้วเฮ็ด
ค่อยเลี้ยงแล้วก็บ่เฮ็ด
มื้อนี้
ยายแล้ว
ดาว่าก็ได้มีโอกาสลงมานี่แหละ
แม่น
ลงมาเล่นน้ำนาอยู่พี่แหละนะครับ
ไก่ พี่ๆ
เนี่ยความเป็นอยู่แบบง่ายๆเรียบง่ายพี่น้องครับชีวิตเรียบง่ายตามท้องไร่ท้องนาอยู่จังซี่พี่น้องครับเนี่ย
บ่อด
จ้า
นะครับ นี่คือความ
โอ้เดี๋ยวแม่เอาให้
พอเพียงนะครับ
เออ
ความพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงก็จังซี่แหละพี่น้องครับเนี่ยการอยู่การกิน ครัวก็ง่ายๆอยู่กับหม่องนอนเล่นเนี่ยเถียงนาน้อยเทิบน้อยพี่น้องครับเนี่ยตะแค มาเฮ็ดหลังคาขึ้นเอาจ้อเนาะเฒ่าเนาะ หลังคาเฮ็ดง่ายๆเตี้ยๆพอได้ล้มหัว
นะ เทิบดังไฟหนึ่งเขา
เถิบหลังไฟหลังเขาเอาไปเอามามีแต่คนอยากมาอยู่หม่องนี้มันเป็นจังไดก่อนนะเฒ่า <laughs> มันเย็นเนาะ โอ้โอ้มันเย็นหม่องนี้พี่น้องครับทางล่มมานี่เนี่ยบางทีพี่น้องผู้ใดอยากนอนเว้นกับมานี่พี่น้องครับนี่มึงเนี่ยเกี้ยงมินลิ่นอยู่พี่น้องนี่
เปิดพัดลมและลมไทย
อันนี้คุณนายแม่นะครับคุณนายแม่ไปฉีดยามาเมื่อนี้อืมมึงเนี่ยนี่เกี้ยงมินลิ่นอยู่มีแต่คนอยากมานอน ลมมันเข้ามาทางนี้พี่น้องครับลมมันเข้ามา
กันเป็นน้ำผู้อยู่นำนั่นแหล้ว
ผู้อยู่ก็เย็น
เออ
เตรียมใส่รองเท้าสิลงไป
เอา
เอากล้วยเขาเคยเขาคอกบ่
กล้วยเขาคอกแล้วมันคำกัน
โอ้กล้วยเขาคอกไปไปไปสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งน้ำแหละ
กล้วยมาอาบน้ำเขาคอกสูงมาหาน้ำเลย
นี่แหละ ช่องอ้ายวัชบ่มีหยังก็สิ
เบิ่งดูเพิ่นเพิ่นบ่นุ่งเสื้อก็ได้มันบ่มียุง
นี่แหละหลักๆก็สิ ถ่ายทอดพี่น้องครับถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิต
มันบ่มีลมนำเพิ่น
เลยมันห่อนเนาะ
นี่แหละ
อยู่นำข่อยข่อยปลาแค่ยาวบ่ได้
ทงไฮ่ทงนานี่การอยู่กับ วิถีเก่าๆพี่น้องครับตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
ได้มากผมจะนำให้น้ำหน้าเลี้ยงโง่เลี้ยงคุ้ยอยู่
เออ
แต่กี่แห้ง เดินเขาวัด
อืมจบประถมมาก็มาอยู่น้ำพ้วยเลย
ว้าย
อยู่น้ำหน้าเลย
แต่ข้าโรงเรียนพูดแหละ
นี่
ปลาบ่ได้กินกินคุ้ยแล้ว
อืมอืมนี่เตรียมการ
บ่มีผู้ชายใช่เนาะ
อืม นี่มีหยังแหน่นั่นกระเป๋านั่น
ก้อนกำลักคุ้ย
โอ้
ตอกหลัก
กระเป๋ากุชชี่บอกเฮ้ยจังไดโอ้มีค้อนกับอันลักคุ้ยพี่น้องครับนี่
เอา หาบ่ได้
ก่อนกับละคุ้ย
ของหากินนี่
ไปแล่นหาเสก็ต้องพายน้ำตัว
นี่เห็นบ่
ความสำบาย
นั่นนั่นเห็นบ่นั่นพี่น้องครับ
ไปสิไปหาใส่หลัก
โอ้ย
ขันบ่เตรียมไว้ ไปเอาถุงหลักคุ้ยมาในไปผัดวะ
บ่แม่น สิจูงได้เสือกไปยังเป็นง่วงอีเป็นลามใส่
สิไปหาใส่
อืมนี่นี่เอาไป
เปล่าวะ บ่แม่นจังซั่นมันก็ต้องพาย
ครับพี่น้องเขาไปเบิ่งคุ้ยเขามันเหลือหลายตัวอยู่บ่ไปไปไปเบิ่ง บรรยากาศสิพาพี่พี่น้องเขาไปเบิ่งบรรยากาศนำเด้ตอนนี้
แม่กับลูก
ทางฟังใกล้ๆเขาก็เขาเจ้าเป็นหน้าหยอดเนาะเฒ่าเนาะ เนี่ยเบิ่งพี่น้องครับนี่ตอนนี้ฝนก็ทิ่มช่วงอยู่เด้ นะครับ
ช่วงโดนลำตกอยู่กับพวกมันนั่น
นี่แต่ว่าหน้าหน้าของหน้าผมพี่น้องครับนี่ตอนนี้ยังบ่ได้ไถหุดเลย <laughs> เอาไว้ลามกล้วยซะก่อนโอ้เพิ่นสิเฮ็ดที่หลังหมู่บ่เพิ่นสิไปเฮ็ดผุนบ่เพิ่นสิกิกาผุนบ่หน้านี่
กรกฎาสิงหาฝนลงมาก็ได้
มันสิมาบ่บุ คันบ่มาก็ลามคุ้ยเนาะ
มาก็บ่ได้กินเบิดโลกแล้วเว้ย
โอ้
ฝนบ่มาก็บ่ได้กิน
สรุปแล้วคุ้ยเฮานี่เหลือสองตัวนั่นน่ะเฒ่าเนาะ
เออก็เท่านี้ละ เปลี่ยนเอาดิเอาแม่อัน เอาแม่นี่โคนตัวมาไทยที่ตายที่ก่อน
โอ้อันเพิ่นนี่โกน่ะไปแล้ว
เปลี่ยนนี่นะเปลี่ยนแม่กับลูก้
โอ มาเปลี่ยนเอาแม่กับลูกนี่ละมา
เขามาเปลี่ยน
โอ้เบิ่งแบกเก่าได้พี่น้องเด้อทั้งหลังผุนโพดงามพี่น้องครับตะเว้นสิตกดินมึงเนี่ย เห็นบ่บรรยากาศพี่น้องครับร้อยล้านเลย นี่คือท้องทุ่งนาหนองบัวพี่น้องครับเขาเอิ้นหน้าหนองบัวมองนี่พี่น้องครับ คนที่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็เหลือบ่กี่ครอบครัวเนาะเฒ่าเนาะ บ่มีผู้เลี้ยงแล้วพี่น้องครับเออนี่เพราะว่า เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซุมื้อนี่ก็ใช้รถไถเบิดแล้วเนาะเฒ่าเนาะ นี่งัวควายเฮาก็จังซี่ล่ะพี่น้องครับนี่เหลือแต่แม่กับลูกซ่ากันอยู่นี่ล่ะเลี้ยงไว้พอได้กินหญ้ากินยูน้ำให้หน้าเฮา
ได้หยา
ครับหญ้ามันหลายหญ้าหกหลายกับผัดมีงัวมีควายกับผัดแปนเด้ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเย็นยามมื้อแลงพี่น้องครับโอ้เพิ่นอิ่มคักเนาะตันจูรูเลยนะเฒ่าเนาะ
เดี๋ยวนี่มันใจกันแก้กัน
นี่เพิ่งแน่พี่น้องครับผูกใส่ลักเดียวนึงพี่น้องครับนี่ แปนออกเลยหญ้านั่น กูน่ะเบิ่งแน่ตันจูรูเลยกินหญ้ามื้อนี้ทั้งแม่ทั้งลูก นี่แหละวิถีชีวิตพี่น้องครับท้องไร่ท้องนาคนคนอยู่กับหน้าอีหลีพี่น้องครับหน้าผมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่คือจังเว้าให้ฟังอะไรพี่น้องครับตั้งแต่ เรียนโรงเรียนประถมก็ออกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเลย
เจ้าหน้าโดยตรงเนี่ย
ในครอบครัวเฮาเนาะเฒ่าเนาะมีน้าเฒ่าเป็นผู้ชายผู้เดียว
ใช่ผู้เดียว
<laughs> แล้วก็ตัวน้อยๆซ้ำในสมัยตะกี้เนาะ
เออ
มีผู้เดียวหนึ่งนี่เห็นบ่นี่พี่น้องครับเอาหลักเป็นหลักเหล็กมันก็ทนทานเนาะ หลักงัวหลักควายเฮา
มันย่ำแรงมันแกนแต่หลักเล็กก็จังตอกลง
ตอกง่ายตอกสำบาย
หลักไม่ก็ตอกบ่ลง
นี่วิถีชีวิตพี่น้องครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วบัดนี้
เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้ว
ปีนี้เจ็ดสิบสี่พี่น้องย่างเห็นบ่
เขาเจ็ดสี่ เจ็ดสิบยา
ตั้งแต่เรียนอยู่ประถมพี่น้องก็ย้อนนับพศไปเอาเองเด้อพี่น้องครับปีนี้ปีหกแปดอายุเจ็ดสิบสี่ย่างคิดเบิ่งเอา <laughs> อยู่กับไห้กับหน้าอยู่กับงัวควายยักษ์เขาได้รุ่นแล้วนะเฒ่าเนาะ
ว่า
ตั้งแต่กี้อันตอนเฮาเลี้ยงไม่ไม่เลยนะเฒ่าที่ว่าหลายที่สุดจักโตควายเฮา
ตะกี้มันกับผู้ละโตสองโตหันละช่วง ตะกี้กับสามโตสี่โตหันละแต่กล้วย
สูงสุดเนาะ
กล้วยแม่เฮาก็ดีเอาละ
สูงสุดประมาณนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าสมัยตะกี้เอาเข้าในบ้าน
ไล่เข้าบ้าน
เออเอาเอาเข้าบ้าน นี่ครับ ไล่เข้าบ้านพุ่นไปผูกอยู่ในบ้านเนาะเลี้ยงอยู่หน้าแล้วก็เอาเข้าในบ้านพี่น้องครับสมัยตะกี้บ่ได้มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือจังซุมื้อนี่
นอนให้นอนหน้าคนไป
ครับ
ยังเข้าบ้านแบบทุกมือเมื่อบ่ได้ล้นหลาย
รถหลายทางสี่เลนก็
ตะกี้มัน
ขังหน้าขังหลังทางก็ได้
ตะกี้มันยังเป็นทางธรรมดาเมื่อไงไปไง
<coughs> ตะกี้นี่สมัยตะกี้เขาไถไถงัวไถควายเนาะนะเฒ่าเนาะ
กล้วยไถหน้า นี่รถ ไถน้อยกับละโลกละไปรถไถสีส้ม
ไถน้อยก็โละแล้วซุมื้อนี้คิดเบิ่งเอาพี่น้องครับต่อทุกมื้อนี้เป็นรถไถสมแล้ว
เออเป็นรถสี่ล้อไถ
สี่ล้อแล้วพี่น้องครับการพัฒนาขึ้นเห็นบ่
รถจากการไถแบบเมื่อยแล้ว สำบาย เป็นรถไงแหละตรงนี้
งานน้องบัวเฮาก็เป็นดินทรายผสมเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ยเป็นดินทรายเด้อ น้ำตรงบัว
เป็นดินทรายนี่พี่น้องครับเป็นหน้าดินทรายก็
อันน้องไฟมันเป็นดินเหนียว
เออเป็นดินเหนียวหินแห่หน้าน้องไผ่
แฮ อันนี้เป็นดินทรายเด้อนี่
นี่เป็นดินทรายพี่น้องครับมันก็ปลูกผักปลูกหญ้างามคือกันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็งามคือกันเด้
เขาท่วมหัวผู้นี้
เขาท่วมหัว โอ้ได้การอยู่เนาะนะเฒ่าเนาะ
ช่วงนี้ละงามกว่าหมู่เป็นหินแห่แต่ว่างามกว่าหมู่
โอ้ ครับ
นี่น้ำ
ได้การ
นี่น้ำการปรุงบ่นี่น้ำการปรุงนะวะ
เออ ขนฝุ่นขนหยังใส่ก็ได้การ
แต่เก่าโว้ย ตั้งเหยียบตัวเฟื่องมันก็บ่ล้ม
โอ้
ตะกี้ ไทยแลนด์ก็เห็นหดดาก มันเหียนเนาะเขาว่างาม
<laughs> โอ้
ทุกมือโอ้มาเบิ่งแน่ย่ามนะตัวหัวถ้าเบิ่งย่ามมันงามจังมาทายเบิ่ง
แม่น เดี๋ยวให้เขาถอกเขาเคี้ยวพุ่นละพี่น้องครับสิพาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งใหม่
หัวทุกปีเด้อยู่นี่เขาเฮา ไปไม่
ก่อนเสียวเขาคอเฮาก็มาผูกให้มันกินน้ำซะก่อนเนาะเฒ่าเนาะ
บ่มีน้ำนอนแล้วครับ
อืมให้มันมากินน้ำซะก่อนพี่น้องครับแล้วก็สิเอาน้ำจากบาดาลของเฮาเลยพี่น้องครับมาหดมาลาด
มีน้ำ อาบแบบนี้แหละ
อาบให้เพิ่น
บ่มีน้ำหนอง
ครับ ตะกี้บัดนอนห้วยเนาะนอนห้วยนอนสาเฮา
ไปบ่ได้มันอยู่ไกลห้วย
ครับ คู่มือนี่ก็นี่ล่ะเอาง่ายๆคือน้ำบาดาลเฮาพอที่มีนี่ล่ะ
บ่ได้จูงไปแล้วไกลห้วยไกลหนอง
อืม งัวควายมันก็ฮ้อนคือจังคนนี่แหละเนาะ
เออฟังเลย
อาบน้ำอาบในให้มัน นี่แหละก็เป็นน้ำบาดาลของเฮาพี่น้องครับนี่โอ้ไหลแห้งเติบเนาะ
โอ้ยแห้งอยู่
ไม่เลิกอยู่บ่เนาะบาดาลเฮาน่ะเฒ่า
โอ้ยมันเลิกอยู่เด้
จักเม็ด หลายหลายเม็ดอยู่เนาะเบิ่งส่ง
กะสิบ่ สี่สิบห้าสิบ
โอ้ประมาณสี่สิบเมตรเนาะความลึกของมัน
ไปอยู่บ่ สี่สิบห้าสิบเมตรได้ผลละ
น้ำบาดาลของเฮาพี่น้องครับพอได้ใส่ได้สอยพี่น้องครับในครัวเรือน
บ่ลึกแหละ
เอ้ยเพิ่นกินอิ่มครับเนี่ยขี้แตกปัวๆออกมาพี่น้องครับเนี่ย
ได้ตลอด
เอ้ยเพิ่นอิ่มคัก
กินยารักหันนะพวก
กินหญ้ารักเดียวพี่น้องครับเบิ่งแน่นี่
มันมีรักเดียวมันมีน้ำมือนั่นก้อนที่เดือดเงา
โอ้
เย็นเก่งยังวะ
มันเย็นเบิ่งแน่พี่น้องครับนี่โอ้ย สมัยตะกี้ก็นอนน้ำห้วยเนาะ
นอนน้ำหนองน้ำห้วยเลย
ตะกี้มันอยู่ใกล้มองหันแต่ว่าบัดที่นี่ธงนี่มันโมมี่พี่น้องครับธง
น้องน้ำละ
อืม
หน้าโน่นหินแห่
โอ้ภาพที่เห็นอยู่ในบรรยากาศในคลิปตอนนี้พี่น้องครับบรรยากาศโคตรสุดยอดเลยพี่น้องครับนี่เห็นบ่เห็นท้องฟ้ากำลังพระอาทิตย์จะตกดินพี่น้องครับนี่ หน้าน้องบัวของเฮาพี่น้องครับนี่ เอากลับมาฝากพี่ต้นน้องซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาครับผม พื้นที่พิกัดตรงนี้กับหน้าน้องบัวพี่น้องครับ นะครับเอา จังพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับขอจงมีความสุขและสวัสดีครับผม ไปจวด
ไงไว้อยู่ไงใส่บ่ วันสิบ่ ไงไว้อยู่ไงใส่บ่ วันสิบ่